เครื่องครัวกัน ฟับฟับ โอ้โห หน่อไม้ ถุงผัก เมนูเฮามื้อนี้ หน่อไม้ส้ม ขวดหนึ่งพอ หลายขวดอยู่เด้ แกะออกมาแล้วได้ประมาณเท่านี้ อันนี้ยังเป็นโตเลยติ หั่นตะไคร้เสร็จ พริก เดี๋ยวเรามาตำกัน เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ นี่ตำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เอาหน่อไม้ส้ม เอาหน่อไม้ส้มมาคลุกกับเครื่อง เดี๋ยวเราจะไปต้ม ไป เอาเพิ่มความหอมจักหน่อย จี่กระเทียมจักสามกีบ ทุบใส่ครับ เพิ่มความหอมจักหน่อย กระเทียม อ๋อ นี่เฮานึ่งมาแล้วครับ นึ่งสุกละ ตัวสวยๆ เลย คือผักเราที่จะใส่ครับ นี่ อันนี้ผักอีตู่ ต้นหอม ใบขี้หูด โอ้ นี่ ของแท้เลย ป้อนล่ะ หอม น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วหน่อไม้สุก นี่เลย ใส่เข้าไปครับ ต่อครับ ทำการชิม ชิมครับ ชิม โอ้ย หอมขึ้นได้ปะ เข้าท่า ใส่ผักเข้าไป แจ่มเลย ครับ ใส่ผักลงไป แหม ต้นหอม ผักอีตู่ บอกเลยหอม ใส่ลงไป ใส่ลงไป เบิ่งบ่ได้ แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ชิมผักอีตู่ก่อน เด็ดขาด มาครับ พร้อมลุยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่ต่อ